ความกดดันของเวลาที่กระชั้นเข้ามาทุกที Let's play a game. Time Pressure Program Chronos ความเดิมในตอนที่แล้ว ทีมสีแดงได้เปรียบเพราะเหลืออยู่ครบ5คน ส่วนทีมสีฟ้าเหลือแค่2คนแล้วก็มีเมลเข้ามา
ตราคืนชีพ
ถ้าใช้ตราคืนชีพก็จะช่วยเพื่อนที่อยู่ในคุกได้1คน และคนที่ทีมสีเหลืองช่วยออกมาก็คือคาโต้ จึงกลับมาเป็น5คนอีกครั้ง ขณะนี้มีอิชิอิ ทามุระและคาวาชิมะ3คนที่ถูกยิงและอยู่ในคุก จงปกป้องเจ้าหญิงจากข้าศึก เงินรางวัลเพิ่มขึ้นวินาทีละ200 เยน อาวุธที่ใช้ก็คือลูกบอลผู้เล่นที่ถูกยิงจะต้องถูกออกจากเกมทันทีและถ้าเจ้าหญิงถูกยิงก็ game over ใน3ทีมถ้าเหลือเพียงทีมใดทีมหนึ่งก็จะได้เงินรางวัลไปทันที เจ้าหญิงทีมสีฟ้าคือยาสึเมกุมิตอนนี้ไม่มีลูกบอลเลยและถูกยิงไปแล้ว3คนจึงเหลือองครักษ์แค่คนเดียวเท่านั้น เจ้าหญิงทีมสีเหลืองคืออันสึซายุริมีลูกบอลอยู่2ลูก ทีมนี้ช่วยคาโต้ออกมาจากคุกได้องครักษ์จึงกลับมาเป็น4คนอีกครั้ง เจ้าหญิงทีมสีแดงคือมุราคามิโทโมโกะมีลูกบอล3ลูกเป็นทีมเดียวที่ยังอยู่ครบทุกคนจนถึงตอนนี้
ค่ะ
มุโฮมาสึทีมสีฟ้าได้รับตราคืนชีพจากยาสึแล้วจึงมุ่งหน้าไปช่วยเพื่อนถ้ามอบตราคืนชีพให้คนเฝ้าประตูคุกได้ก็จะช่วยเพื่อนได้1คน
ช่วยอิชิอิออกมาได้ครับ
เออไปก่อนละนะ
รีบหนีไปก่อนเร็ว
ไปนะ
อันตรายคุณอิจิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ทางนี้
โยชิดะทีมสีแดงตามอิชิอิที่เพิ่งออกจากคุกมา
เฮ้ย เฮ้ย ต้องจะตามมาทำตึกแถวอะไร
เฮ้ย ฮะ ฮะ หนีไปได้แล้ว
โอเคแล้วมั้งหนีรอดแล้ว
ดูเหมือนว่าจะรอดแล้ว
เจ้าหญิงเจ้าหญิง โอ้โธ
น่ากลัว
เราออกมาเดินเพ่นพ่านได้ยังไงจะบ้าเลย
ก็น่ากลัวน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้ ฉันไม่ได้อยากคุ้มครองเธอเลยนะเสี่ยงเหลือเกิน
คุ้มครองฉันด้วยเนาะ
เจ้าหญิง สบายดีหรือเปล่าจ๊ะผมอิชิอิทราบแล้วเปลี่ยน
คุณอิชิ ตอนนี้ฉันซ่อนตัวอยู่อะค่ะ จะให้ทำไงต่อคะ
ผมเพิ่งจะออกมานะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเลยไม่รู้สถานการณ์ ผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แต่ผมไม่มีลูกบอลเลยอ่ะซ่อนตัวต่อไปก่อนนะจ๊ะจิจ๊ะเดี๋ยวจะไปช่วยนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าทีมสีฟ้าอยากได้ลูกบอลก็ต้องรับบอลของข้าศึกให้ได้หรือไม่ก็หากล่องสมบัติให้เจอ
อ๋อคาโต้กับคุณมาสึดะมีลูกบอลสองลูก กำลังโผล่หน้าออกมาจากโรงละคร อุ้ยตรงนั้นมีบอลสามลูกเหรอ
ทีมสีแดงกับสีเหลืองมาเจอกันจำนวนลูกบอลทีมสีแดงมีมากกว่าที่3-2
ลุยกันเลย
เฮ้ยหนีไปก่อน หนีไปก่อนหนีไปก่อนเร็ว
เจ้าหญิงไปข้างหน้าก่อนนะ
ค่ะ
ไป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 
ทางซ้ายเหรอ
ทางนี้ทางนี้
ซ้ายนะ
ตามมา ตามมาตามมา
ค่ะ ทราบแล้วค่ะ
เกาะผมไว้นะ
ค่ะ
ทีมสีเหลืองซุ่มรออยู่
เอาละ ยิงเลยดี เป็นไงเป็นไงบ้าง ยิงเลย
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงบ้าง
ตายทั้งคู่
ตายทั้งคู่พร้อมๆกับคุณซาโต้ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ทางนี้ไปทางนี้เร็ว
ทางซ้ายนะคะ
ถ้าเจ้าหญิงถูกยิงก็ game over ทีมสีเหลืองต้องหนีสีแดงไล่ล่า
เฮ้ยไปได้เลย บับเบอร์ บับเบอร์อ้าวไม่ใช่
โดนเลยโดน
ไม่ใช่
มาดูกันอีกครั้ง เพื่อปกป้องอันสึแล้วคาโต้จึงเข้าไปประจันหน้า แต่ว่าก็พลาด คนที่ถูกยิงก็คือมาสึดะ
เฮ้ยเจ็บใจจริงๆพลาดจนได้
อีกด้านหนึ่งโคซึงิทีมสีแดงก็เจอทีมสีฟ้า
มาแล้วหรอป่ะ
อิชิอิไม่มีลูกบอลจึงต้องหนีลูกเดียว แต่ก็หนีมาเจอกับลูกบอล
โดนแล้วโดนแล้ว สำเร็จ
แต่คนที่อยู่ตรงนั้นก็คือ โอคาดะ
โอ้ยขว้างพร้อมกันก็ไม่ได้เหรอฮะ
จึงต้องกลับไปอยู่ในคุก
คุณอิชิอิพลาดอีกแล้วล่ะค่ะทำไงดีทำไงดี
โอ้ยโอ้ยไม่ได้การแล้ว
ทีมสีฟ้าเหลืออีก2คน ไม่มีลูกบอลตกอยู่ในวิกฤต เมลเข้า
หนวกหูหนวกหูหนวกหู
ยกเลิกการใช้บอลสีเงินต้องไปรับบอลสีทองลูกใหม่ที่สะพานนิฮนกับถนนไดเมียวจากเทนงู
สะพานนิฮง
นั่นมั้ง
บอลสีเงินถูกยกเลิกการใช้งาน จึงต้องไปรับลูกบอลสีทองลูกใหม่ที่สะพานนิฮนกับที่ถนนไดเมียวจากเทนงูจุดละ2ลูก
รีบไปกันเถอะ ถ้าไม่มีบอลก็ไม่ชนะ
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วต้องรีบไปเอาบอลก่อน
มุโฮมาสึแยกกับเจ้าหญิงเพื่อไปเอาลูกบอล
โอ้ยนั่นไง
เทนงูนี่นา
ที่ถนนไดเมียวมุโฮมาสึทีมสีฟ้าได้ลูกไปแล้วแต่ว่าลูกบอลจะถือได้แค่คนละลูก
เร็ว
ทีมสีแดงได้ลูกบอล2ลูกที่สะพานนิฮน
เฮ้ยนั่นเหรอลูกสีทอง
ที่คาโต้ทีมสีเหลืองไปเจอก็คือลูกบอลอีกลูกหนึ่งที่ถนนไดเมียวนั่นเอง
แปลบอลก่อนนะ โอเคได้แล้ว คุณโอคาระได้ลูกสีทองมาแล้วครับ
เยี่ยมมาก คาโตคุงเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยู่ไหนเหรอ
ถนนไดเมียวรังสิตครับ คุณโอคาระได้ลูกบอลสีทองมาแล้ว
จำนวนลูกของแต่ละทีมในตอนนี้ คือทีมสีฟ้ากับสีเหลืองมีทีมละลูกมีแค่ทีมสีแดงที่มี2ลูก เงินรางวัลในตอนนี้เกิน 500,000 เยนไปแล้ว
โอ้เจ้าหญิง โอ้ที่นี่
คุณโมมาสึ น่ากลัวจังเลย เอาไงดีคะข้าศึกอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ต้องค่อยๆกำจัดไปทีละคนนะ โอ้ยไปถล่มข้าศึกกันตอนนี้เราเหนือกว่าเยอะ จำนวนคนก็มากกว่า ควรกำจัดไปสักทีมได้แล้วนะ
นั่นสินะ
สะสมเวลาได้มากพอแล้ว
ไปกับเจ้าหญิงได้แล้ว
แต่ก็ยังไม่แน่นะสีแดงได้เปรียบเพราะเจ้าหญิงคือมุราคามินะพวกนายคงไม่อยากสู้ใช่ไหม พวกฉันอัดแบบไม่เกรงใจเลยไม่เกรงใจเหรอใช่แล้วพวกฉันสิไม่อยากสู้อะ
นั่นเหรอเจ้าหญิง
เป็นไงสมบูรณ์ดีไหมล่ะ
ซาลาเปา
นั่นแหละ
ลูกบอลซะอีกแล้วเนี่ย
เจ้าหญิง
กรมมาก
คิดว่าเป็นลูกบอลใหญ่หรือไง
บอลยักษ์
บอลสีแดง
อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ตราคืนชีพใช้ได้จนถึงก่อนหมดเวลา10 นาที
ไปช่วยคุณโยชิดะเถอะ
โอ้โอ้เจ้าหญิงฉลาด
เย้ ช่วยคุณโยชิดะ
เฮ้ยอะไรสีแดงสีแดงแดงมาเลย อะไรมาทำไม
คุณโยชิดะ เรามาช่วยแล้วล่ะ
คุณโยชิดะคะเรามาช่วยแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
จริงเลยเนี่ย
ยกทีมมาเลยอ่ะ
คุณคามิ
เอาให้ทางนี้
เขาแอบนินทาเธอด้วยนะ
ทางนี้
เอ๊ะ อะไรคะ
เขาแอบนินทาเธอใหญ่เลย
โอ้นินทาอะไรเหรอ
เปล่า
เขานินทาใหญ่เลย
บอกว่าเจ๊สวย
อะไรเหรอคุณโยชิดะ
ผมจะชอบยุแย่
อุตส่าห์มาช่วยนะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่น่าคุ้มกันเลย
สนใจเลย
เขาบอกกันจริงๆนะ
ทีมสีแดงกลับมามี5คนเหมือนเดิมอีกครั้ง
ไปสู้กันเลยเจ้าหญิงปะ
ทีมสีฟ้าที่ใช้ตราคืนชีพไปแล้วจึงต้องสู้กันแค่2คน
ต้องขว้างไปสถานเดียวฉันจะหลบเอง
เมลเข้า
จากนี้จนถึงก่อนหมดเวลา5 นาที
จากนี้จนถึงก่อนหมดเวลา5 นาทีนักรบชุดเกราะจะเข้าไปในพื้นที่แล้วใช้ลูกเหล็กติดโซ่โจมตีใส่ผู้เล่น ถ้าโดนเข้าไปจะต้องออกจากเกมทันที คนพวกนี้ไร้เทียมทานไม่สามารถเอาชนะได้
โอ้โห อะไรมีลูกเหล็กด้วยนั่นน่ะ
โอ้อะไรอะ
โอ้ยมากันแล้วมาแล้วเร็วเร็วเจ้าหญิงหนีไปก่อน
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้มานี่เร็ว ทางนี้ทางนี้เร็ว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 เข้าทางนี้
โคซึงิล่อนักรบชุดเกราะเพื่อช่วยเจ้าหญิง
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยวิ่งเร็วจริงโอ้ โอ้ยโดนซะแล้ว โอ้ย โอ้ยโดนซะแล้ว บ้าชะมัดเลย โอ้ย
น่ากลัวมากเลย
เหนื่อยจังเลยอ่ะ
โคซึงิช่วยเอาไว้ได้
คุณโอกระทราบแล้วเปลี่ยน เงียบ
อะไรกันอีกแล้วนี่มีอะไร
โอกระทีมสีเหลืองพลัดหลงมาคนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ย
นักรบชุดเกราะไล่เข้ามาจากด้านหลัง
ว้า ว้า อย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าโอ้โห โอ้